มีแรงบันดาลใจมาเพิ่มอีกอยู่จ้า ใครอยากเห็นช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แรงบันดาลใจเปิดร้านมาได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วค่ะ ได้เดือนครึ่งแล้วค่ะ แรงบันดาลใจจากร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ นี่แรงบันดาลใจค่ะ ได้น้องมีโอใหม่นะคะ ได้น้องมีโอใหม่ค่ะ แล้วแต่งด้วยค่ะ ใส่ แล้วแต่งด้วยนะคะ แล้วแต่งด้วยนะคะ เนี่ย แต่งใหม่เลย แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจจากร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจจากร้านเสริมสวยรัชนีกรนะคะ เปิดมาได้เดือนครึ่งแล้วค่ะ แรงบันดาลใจ จากแรงบันดาลใจ เปิดมาได้ 2 เดือนครึ่งแล้วค่ะ